นี่คือดอกข่าแดงนะคะ พืชผักสวนครัวแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะ ของสวนเกษตรผสมผสานของพ่อพันทิพย์กาลจักรคุณแม่บุญยิ่งและก็น้องนุ้ยนะคะ นอกจากนั้นแล้วสวนเกษตรผสมผสานแห่งนี้ยังมีสระน้ำและก็ปลูกพืชอีกหลากหลายชนิด สร้างรายได้อย่างพออยู่พอกินค่ะ
บรรยากาศร่วมแรงร่วมใจเก็บดอกข่าหาปลาท้าลมแดดที่ชายทุ่ง พร้อมเสียงกังวานใสของจักจั่นเรไรในพื้นที่ห้าไร่ ของนายพันทิพย์กาลจักร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนใหญ่ และคู่ชีวิต นางบุญยิ่งกาลจักร ชาวบ้านโนนใหญ่ ตำบลห้วยแก้ง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ด้วยภาระค่าใช้จ่ายที่ชักหน้าไม่ถึงหลัง จึงหันมาศึกษาและเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์อย่างจริงจัง ด้วยการปลูกพืชที่หลากหลาย ทั้งไม้ยืนต้น พืชผักสวนครัวที่เก็บขายได้ตลอดทั้งปี เช่นข่าตะไคร้ พริก มะเขือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นข่า ซึ่งเป็นที่นิยมของชาวอีสาน ขายได้ทั้งดอกข่า ต้นอ่อนและหน่อข่า ยิ่งเก็บยิ่งแตกหน่อ อีกทั้งยังปรับตัวในยุคโซเชียล นำผลผลิตที่มีมาแปรรูปเป็นอาหารอีสาน อาหารพื้นบ้าน ทั้งลาบปลา แกงปลา แกงหน่อไม้ ให้ลูกสาวโพสต์ขายผ่านสื่อโซเชียล สร้างรายได้พออยู่พอกินในยุคโควิด สิบเก้า
ครับศาสตร์พระราชานะครับของสมเด็จ รอเก้านะครับที่เพิ่นว่าไว้ มันเป็นเรื่องจริงเบิดนะครับ ถ้าผู้ใดที่ได้รับหลักการโดยทฤษฎี แล้วบ่ได้ปฏิบัติก็อาจจะเข้าใจในระดับหนึ่ง แต่สำหรับผมแล้วนะครับผมเฮ็ดจริงทำจริง ศาสตร์พระราชาของรอเก้านี่ เป็นหลักความจริงนะครับในการดำรงชีวิตของคนนะครับ ก็ ฉะนั้นแล้ว พี่น้องผู้ใด มีพื้นที่ มีเวลาพอที่เฮ็ดการเกษตรได้นะครับ ก็จงหันหน้านะครับมาเฮ็ดการเกษตร เกษตรเป็นเรื่องจริงครับ ถ้าเฮ็ดได้เป็นเรื่องจริง ก็คือมันสิพาครอบครัวพา เฮาอยู่อย่างแบบยั่งยืนนะครับ ก็ขอฝาก พี่น้องนะครับผู้ที่มีใจฮักเกษตร อยู่แล้วที่ยังบ่ทันได้เฮ็ดก็ก็เฮ็ดซะนะครับอย่าปล่อยเวลาให้ถิ่มไป นะครับ เวลาบ่ค่อยถาผู้ใด ยิ่งแล้วซุมื้อนี้นะครับการดำรงชีวิตมีแต่ค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเรื่องการเกษตรแล้วมันก็สิ พาให้ครอบครัวแล้วก็ ชีวิตของเขาเนี่ยก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นครับ
การหันมาพึ่งพาตนเองตามศาสตร์พระราชา นับเป็นทางรอดแม้เจอสถานการณ์โควิด
มันนี่ถ้าเวลามัน นี่คันเขาปล่อยนี่โอ้ย
สิบเก้า ก็มีความมั่นคงทางอาหาร
โน้มฮอดดิน
ด้วยการปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เหลือก็แบ่งปันแบ่งขายมีรายได้ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป
ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าครับ
นี่เพียงแค่ผลผลิตทางการเกษตรเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ จากความมุ่งมั่นตั้งใจของพ่อพันทิพย์กาลจักรและครอบครัวค่ะ ที่มีผลผลิตออกมาอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
โน้มฮอดดิน